ซื้อแอร์ตอนนี้แถมอะไรบ้างที่โทรทัศน์บริการ
แอร์หลายยี่ห้อครับแถมฟรีพัดลมไมโครเวฟเครื่องฟอกอากาศลูกค้าจะรับเลือกเป็นเงินสดสูงสุดถึง 3,000 บาท
ตอนนี้ซื้อแอร์ผ่อนได้ไหมครับ
ผ่อนได้ครับผมจัด 0% นานสูงสุดให้ 10 เดือนกับลูกค้าเลยครับเพียงแค่ลูกค้าถือบัตร AEON First Choice หรือบัตรเครดิตชั้นนำนำบัตรมาที่ร้าน เราจัด 0% ให้ลูกค้าได้ทันทีนานสูงสุดได้ 10 เดือนเลยครับผม
ถ้าไม่มีบัตรผ่อนได้ไหมครับ
ถ้าลูกค้าไม่มีบัตรก็สามารถผ่อนได้ครับนำบัตรประชาชนใบเดียวครับ เดินเข้ามาที่ร้านมาคุยกับพนักงานหรือมาคุยกับผมผมสามารถจัด ผ่อนให้ลูกค้าได้ทันทีครับผม